โหล
ฮัลโหล
โอ้ยใครเนี่ยจะนอน
ไอ้ว่าเอง
แล้วโทรมามีอะไรเนี่ย
เอ้ยจะโทรมาชวนไปเที่ยวไปเที่ยวเสม็ดกันปะ
เสม็ดอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวมีทีเด็ดให้น้องทราย
ก็เหมือนเดิมๆมาเนี่ย
อืมไม่เดิมอันนี้น้องน้องทรายนี่อย่างขาวท้องนี่อย่างขาวหุ่นอย่างเพรียวโอ้โห
อุ้ยแต่ไม่มีตังค์นะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยง
เหรอจริงนะ
เออ
เลี้ยงนะ
เออเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงหมดทุกอย่างเออฟรี
ฟรีนะ น้องทรายนี่ได้นะ
<laughs> ได้อยู่แล้ว
เออเออเออโอเคไปดิไปดิ
โอเค
เบิ้มไหนน้องทรายอะ นัดไว้กี่โมงอะ
เออเดี๋ยวค่อยโทรตามให้นะแม่
เฮ้ย สองนาฬิกาสองนาฬิกานั่นน่ะแจมโหขาวอะ
ไม่เห็นจะมีเลยโอ้อ้าว เอ้าไอ้บุ๊กไปไหนมาวะเนี่ย
นี่ไงเตรียมพร้อมไว้ก่อนเว้ย
เตรียมอะไร
แล้วนัดน้องไว้ยังเนี่ย
นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเจอน้องเขาที่หาด
เออไปดิปะ
เออไป
เบิ้มเบิ้มมึงดูคนนี้ดิ
ไหนวะ
ซ้าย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 
ไหนซ้าย
ยังแจมยังแจมดูดูซ้าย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 เอ้ยนู่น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 
เออเห็นแล้ว
เย้
เอ้ย
เฮ้ยเบิ้มไงเนี่ยคนนู้นก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยเตรียมของมาเนี่ยเตรียมของมาอยากใช้เนี่ย
อยากใช้ใช่ไหม
เออดิ
เก็บไว้ก่อน
อ้าว
เดี๋ยวเพิ่มพาไปที่ดี
ไปไหนอะ
เออตามมาเถอะ
เออเออเออ
มุกเนี่ยน้องสาย
เนี่ยน้องทรายไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เออเนี่ยแหละน้องทราย
แล้วไหนไหนบิกินี่ไหนโอ้โหหุ่นขาวๆเซ็กซี่ไปไหนน่ะ
นี่ไงหุ่นขาวๆเพียวๆโอ้โหทำไมยังไม่ใช่เนี่ยน้องทราย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไปไหนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เพื่ออะไรวะ
ความรู้สึกของคนอ่ะเขามาเสม็ดไม่ได้มาเพื่อที่จะฟันหญิงหรือหาหญิงกันทุกคนหรอกเว้ยแต่จริงๆแล้วที่เขามาเสม็ดเพราะว่าเสม็ดมันยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันรักษาธรรมชาติอ่ะก็ไม่มีใครมาเสม็ดเออดังนั้นแล้วอ่ะเราต้องมาช่วยกันรักษาธรรมชาติเพื่อให้เสม็ดมันจะคงอยู่ต่อไปดีกว่าเว้ยรู้สึกไงล่ะ
พอได้ยินที่เบิ้มพูดมานี่ก็เข้าใจแล้วแหละ
อืม
ก็รู้สึกดีนะ แล้วน้องทรายก็น่ารักด้วย
อืม